สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านวันนี้เราจะมาล้าง เลื่อยโซ่ครับเลื่อยโซ่เราใจมาหนึ่งวันแล้วครับ เขาก็จะมีพวกขี้เลื่อยกับฝุ่นติดนะครับฝุ่นติดด้านในนะครับเราก็จะมา ชำระเขาแล้วก็ ล้างโดยน้ำมันเบนซินนะครับ เอามาพอกันเลยนะครับ ว่าเขาแกะกันจะได้นะครับท่านผู้ชม เอามาพอกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอปั๊บเอ่อ มุมกล้องขึ้นสูงสักหน่อยนะครับ เผื่อจะให้ตำลงมาหันชัดหน่อยครับ หันก็ครับท่านผู้ชม หันแล้วเนาะเอาละครับ มามุมสูงแบบนี้ครับ ผมก็จะมาแกะแล้วครับ ในใจไม่สายครับ <laughs> ตรงนี้ก็คงจะ ใส่ผกแมทแล้วครับ ป้องกันฝุ่นครับ <coughs> ก็จะมา แกะครับใส่ถุงไม้ถุงมือนะครับ โอ้ถุงมือเบอร์น้อยครับเบอร์ S นี่ มัน โอ้โหเบอร์ S ครับมันกรีดครับ โอ้โหเบอร์ S เอ้าลำบาก เป็นอย่างครับ กันใจมันเสี่ยงไว้เหียครับ เปลี่ยนใหม่ครับปุ๊ดมันขาด <coughs> เอาเรียบร้อยครับ ต่อไปก็เริ่มแก้กันแล้วครับ <coughs> เราจะแกะออกหมดก่อนครับ เราจะล่างทั้งโซ่ด้วยครับ ล่างทั้งโซ่ล่างทั้ง ข้างใน ทั้งหมดเขาจะชำระหมดเลยครับ ชำระเรียบร้อย แกะน็อตใส่นี่ไว้ครับเดี๋ยวเขาจะหายครับ นี่ครับสกปรกมากครับ นี่ครับ เราต้อง ใจลมเป่าครับ แล้วก็ล้างด้วยเบนซิน อ่านี่ นี่ครับออกเลยครับ เอาวางดีๆครับ วางแบบนี้ครับ ต่อไปเขาจะไล่แกะแบบไหนครับอ๋อนี่ครับด้านนี้ครับ ทุกอย่างต้องชำแหละออกหมดครับ เพื่อจะเอาล้มเป่าครับ <coughs> ไหนๆก็ต้องแก้ก็ต้องแก้พวกหัวเทียนด้วยครับ คัดหัวเทียนล่างหัวเทียนครับเวลาไปนั่งงานจะได้สบายใจครับ แกะแบบนี้ครับ แกะทุกอย่างครับหัวเทียนก็ต้องล่างครับไหนๆก็ทำแล้วครับ วันนี้คงจะใช้เวลาประมาณ อย่างน้อยก็หนึ่งชั่วโมงครับ อย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงนะครับงานงานแบบนี้ครับ เราก็ต้อง ขยันทำความสะอาดครับเพราะว่าเครื่องจะได้เดินเครื่องเขาจะได้ทำงานดีนะครับ นะครับแกมาป๊อบนี่ครับเอาขำไว้นี่ครับเดี๋ยวน็อตจะหายเอาขำไว้นี่ครับ วางไว้ครับ ต่อไปก็ ด้านนี้ครับ แกะออกหมดเลยครับท่านผู้ชม เอาแกะมันๆก็เป็นอย่างครับมันจากเก่งไปคนเดียวครับ ถ้าบ่ได้บ่แกะมันๆเขาก็บ่เก่งครับ นะครับสมมติเอาตีนจ่วยแล้วครับเท้าจ่วยแล้วครับ นี่แหละครับ เอาออกแบบนี้ครับ เอาวางไว้ครับ มีแหมก็ครับที่จะแกะ มีแล้วครับ ต่อไปก็ ใจลมเป่าครับ มันจะมีน้ำมันในน้ำมันเครื่องครับ เดี๋ยวก็เป่าก่อนครับก่อนเทน้ำมันเครื่องออกครับ อ่ะ ยกเอาเฮ เนี่ยโครงสร้างจะเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชม สักเบิดผมจะต่อคลิปมาท่านผู้ชมนะครับเพราะว่าคงใจเวลาหลายครับ ตอนนี้ก็ เราล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนประกอบเข้าเหมือนเดิมครับท่านผู้ชม อ่าประกอบเข้าเหมือนเดิมครับ เมื่อประกอบเข้าเรียบร้อยปุ๊บ เราก็จะมีการอัน แต่งให้ ใบโซ่เขามีความคมนะครับ แต่งใบโซ่เดี๋ยวบึดเขาก็ว่ากันกันตอนนี้เราประกอบเข้าไปกันนะครับเอามาชมกันเลยครับว่าเราประกอบกันจะได้ครับ เอาวางนี่เข้าไปครับ วางนี่เข้าไป อ่าน็อตเขาขำมานี่แล้วนะครับนี่ครับสบายใจแล้วครับ น็อตเขาขำไว้แล้ว มีน็อตกี่ตัวครับท่านผู้ชม เอาน็อตมีครบครับ ใส่เข้าไปเลยครับน็อตมีครบหมดแล้วครับ ขันเข้าไปครับ ปลดหม้อลมออกกับเสียงดังครับ <laughs> หม้อลมเสียงดัง ก็บ่ ประกอบก็บ่ยากครับเราแกะมันๆมันก็เกิด ความ คล่องมือครับ ว่าตัวไหนเขาได้เขาก็จะฮู้นะครับท่านผู้ชม ถ้าเราบ่ บ่แก้เลยเขาก็ เขาก็จะบ่ฮู้นะครับเขาก็จะบ่เก่งนะครับท่านผู้ชม เอาแกะขันเข้าไปครับ นี่ครับขันเข้าไปครับ พอแกะมันๆเขาก็จะมีความชำนาญนะครับท่านผู้ชม นี่ครับด้านนี้ครับ ด้านนี้ก็มาจนด้านนี้ครับใส่เข้าไปเลยครับ ปิดฝาเข้าไปครับ เวลาเราใส่โซ่นะครับ เราก็เอาด้านแหลมๆไว้ด้านหน้านะครับท่านผู้ชม ไว้ด้านหน้านะครับนี่ด้านแหลมๆเนี่ยครับบดีหลงลืมนะครับ ขันตึงๆมือครับ เดี๋ยวก่อนนะครับสักกำก่อนครับ ยังมาเข้าเตอร์ครับเกิดตัวนี้ครับเดี๋ยวกันเนอร์ เราก็สังเกตเอาครับว่ามันติดขัดอะไรเราก็ขันเอาครับ เดี๋ยวกันนะครับท่านผู้ชม อ้าวได้แล้วครับ ขยับพอครับ ขันเข้าไปครับ อ้าวแล้วก็มา จับพอครับ ถ้าเขา แบบนี้ก็ขอแสดงว่าโซ่ของยานนะครับนี่ครับโซ่ของยานเขาก็มาขันตัวนี้ครับ นี่ครับขันเข้าไปครับ ลองขันซ้ายขันขวาพอนะครับ แค่นี้บ่ได้ก็ขันหน้าครับ ขันไปด้านหน้าครับ ทดลองดูครับเตรียมก็หลงหลงลืมครับ อ่า ดึงสักหน่อยก็ครับ ขันไปด้านหน้าอย่างนี้ครับ อ่าปอครับแบบนี้ครับปอ เสร็จแล้วเขาก็ ล็อกเลยครับ แบบนี้ก็ล็อกแล้วครับอ่าเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวจะได้แล้วครับ นี่ครับ ล็อกเลยครับ เดี๋ยวกันเด้อครับตั้งกล้องก่อน <laughs> มาหน้าหันตากัน เอาล็อกเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ผมจริงวางกับพื้นก็ได้ครับพอดีผมถ่ายทำ เผื่อให้ท่านผู้ชมได้หันนะครับ แบบนี้ครับ จริงวางกับพื้นก็ได้ครับถ้าแบบทำแบบนี้มันต้องทำครับมันบ่สะดวกครับ นี่ก็นี่ครับ นี่ก็เริ่มไหลแล้วครับ อ่าเขย่าพออ่ะเขย่าพอเข้า มือเขาคล่องๆนะก็ถือว่า จะได้แล้วครับ อ่าผมจะลองสตาร์ทพอนะครับ ก็ถือว่า ประสบผลสำเร็จนะครับ <laughs> ใช้เวลาไปประมาณเกือบ เกือบกึ่งเกือบเกือบชั่วโมงครับประมาณสามสามนาทีครับคลิปนี้ก็คงขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งติดตามนะครับการดูแลรักษาของเครื่องโรยเซอร์ก็ จบไปต่ออีนะครับบ๊ายบาย